สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติ HYPER PIXEL ซึ่งวันนี้เห็นกล่องใหญ่ๆอยู่ข้างหลังผมนี้ไหมครับ อันนี้ไม่ใช่จอ TV แอล อี ดี แปดสิบห้า นิ้วนะครับ แต่นี่เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Fenix นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือ Fennix Automatic Ergonomic Desk หรือโต๊ะเก้าอี้ไฟฟ้าอัตโนมัตินั่นเองครับ ในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้นะครับเป็นชุดโต๊ะแบบไฟฟ้าปรับระดับขึ้นลงได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดไซส์นี้นะครับ นี่เลยไซส์ L หนึ่งจุดแปด เมตรโอ้โหยาวมาก ใครที่กำลังสนใจโต๊ะไฟฟ้าขนาดใหญ่ ไว้สำหรับนั่งทำงานแบบหน้ากว้างๆมีของวางได้เต็มโต๊ะ มอเตอร์แข็งแรง รองรับน้ำหนักได้เยอะต้องตัวนี้เลยนะครับ และที่สำคัญราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มันจะดีเจ๋งอย่างที่ผมคาดหวังไว้หรือเปล่า และที่สำคัญที่สุด ระบบการใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้า และตัวหน้าจอ display ของเขาจะใช้งานง่ายหรือยากอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันออกมาว่าแล้วไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยบอกไว้ก่อนเลยนะ ตัวนี้ฝาเขาจะเป็นฝาเป็นแบนกว้างๆอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นฝาครอบให้เราจับดูนะมันจะมีฝั่งที่มันจะต้องตัดสติ๊กเกอร์ด้านล่างของสัญลักษณ์ด้านนี้ เพราะฉะนั้นกล่องนี้อาจจะต้องทำการวางนอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกรีดออกมาดูพร้อมๆกัน ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบเนี่ย เจ้าตัวนี้เขามีสีสันให้เลือกนะครับ ก็จะมีตั้งแต่สี oak top โต๊ะที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ กับขาสีดำกับ oak white ก็คือขาสีขาว แล้วข้างบนเป็นโอ๊กสีน้ำตาล แล้วก็มีตัว all black ก็คือหน้าไม้เป็นสีดำกับตัวขาเป็นเหล็กสีดำแล้วก็เป็น dark wood กับ black นั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นหน้าโต๊ะสีออกน้ำตาลเข้มๆ โต๊ะเนี่ยจะเป็นขาสีดำ รวมไปถึงตัว all white หน้าโต๊ะเป็นสีขาวล้วน แล้วก็ขาโต๊ะก็จะเป็นเหล็กสีขาว เพื่อนๆไปเลือกสีที่ถูกใจได้เลย พอเมื่อเรากรีดสติ๊กเกอร์ด้านล่างของเขารอบๆจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยกมันขึ้นมาตรงๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าไปเลย และนี่ทั้งหมดนะครับก็เห็นเลยนะครับว่าเป็นการ packing ที่ปลอดภัยแล้วก็สวยงามมากๆของทางแบรนด์นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีมอเตอร์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวมอเตอร์ของขาตัวนี้จะใช้มอเตอร์แกนเดียวนะครับ แต่นี้ก็เป็นมอเตอร์แรงดันสูงนะ เพราะนั้นเขาสามารถเอาอยู่ได้แน่นอนกับน้ำหนักโต๊ะใหญ่ขนาดนี้ อ่า ตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นเอกสารใบรับประกันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการจะส่งรวดเร็วถูกใจแน่นอนนะครับ แถมยังรับประกันถึง สาม ปี สามารถส่งไปเคลมได้ ส่วนตัวนี้เป็นตัวน็อตต่างๆ เขาจะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นตัว M ตัว Q ตัว R ตัว P แยกจำแนกไว้ให้แล้ว สามารถใช้ในการทำงาน ตามรูปแบบที่เขากำหนดในคู่มือได้เลยนะครับคราวนี้มาดูในส่วนตัวนี้กันดีกว่าครับตัวนี้จะเป็นเหล็กรูปแบบต่างๆเบอร์ต่างๆแล้วก็แกนเพลาของเขานะครับ ก็จะห่อแยกชิ้นกันมาเลยตัวนี้โหเหล็กหนักมากนะครับซึ่งตัวนี้ก็เห็นว่าเป็นตัวขาโต๊ะนะครับเพราะฉะนั้นแข็งแกร่งแข็งแรงไม่ใช่เหล็กบางๆบูบูบี้บี้นะจับดูเนี่ยรู้สึกเลยน้ำหนักมันดีมากๆอันนี้จะเป็นตัวที่รองขาโต๊ะนะครับแบบที่เป็น พี วี ซี มาด้วยนะครับทำให้เราสามารถปรับ adjust ระดับกรณีที่ห้องของคุณเนี่ยพื้นระดับไม่เท่ากันนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์ของมอเตอร์นะครับเพื่อใช้ในการจ่ายไฟกับมอเตอร์ไฟฟ้าของโต๊ะเรานั่นเองคราวนี้มาดูในท่อนนี้นะครับนี่คือพระเอกของเรานะครับก็คือมอเตอร์แรงดันสูงที่มีกำลังเพียงพอในการยกโต๊ะที่มีน้ำหนักรวมไปถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และโต๊ะอะไรต่างๆนะครับแกนมอเตอร์มีขนาดใหญ่นะครับและเหล็กมีขนาดใหญ่แล้วก็มีเฟืองซึ่งตัวนี้จะเป็นพลาสติกซีเมนต์นะครับเป็นพลาสติกเกรดค่อนข้างแข็งว่าแล้วนะครับเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วประกอบไม่เป็นหรือกลัวว่าจะประกอบไม่ได้ดูคลิปนี้ทำเป็นแน่นอนครับว่าแล้วไปลุยกันเลย ในขณะเดียวกันนะครับโอ้โหเขาให้คู่มือมาเป็นเล่มแบบนี้พิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะเปิดมาเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับอ่านง่ายสะดวกชัดเจนครับภาพประกอบสวยงามเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันกับการใช้งานหน้าจอและการ setting เรื่องของความสูงและการใช้งานในรูปแบบต่างๆซึ่งอันนี้เขามีบอกไว้หมดแล้วในขณะเดียวกันเราจะเริ่มต้นจากการประกอบอะไรก็ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตขาตัวที่มีมอเตอร์ตัวนี้จะมีเหมือนเป็นแกนสองชั้นเอาไว้ยืดหดได้เห็นไหมครับให้มาวางทางซ้ายมือของทุกท่านนะครับในขณะเดียวกันครับข้างนี้จะเห็นว่าเป็นขาตัวที่วางกับพื้นสังเกตหัวท้ายจะแหลมอันสั้นนะครับให้วางซ้ายมือแบบนี้เช่นเดียวกันทางด้านขวามือผมนั้นก็จะเป็นขาตั้งที่มันยืดหดแค่ฝั่งนี้จะไม่มีมอเตอร์อันนี้ให้วางลงมาทางด้านขวามือแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นตัวขาแกนของมันนะครับซึ่งจะพบว่าหน้าตาเหมือนกันกับตัวเมื่อสักครู่แต่มีความยาวมากๆนั่นเองครับเพราะฉะนั้นขาตัวนี้ก็จะอยู่ทางด้านขวามือของผมเช่นเดียวกันพอเมื่อเราได้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องมีนี่เลยครับเจ้าตัวจุกยางตัวนี้สำหรับป้องกันล้อเลื่อนนั่นเองครับทีนี้เพื่อนๆนะครับก็เอาตัวฐานตัวนี้นะครับให้เอาด้านเรียบๆหงายขึ้นจะมีรูสองรูนะครับก็เอาเจ้าตัวล้อมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็หมุนหมุนเกลียวเข้าไป ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับเราก็จะเอาหงายขึ้นนะครับแล้วก็เอาตัวล้อเข้าไปใส่เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องเอาตัวที่เป็นสกรูไดเป็นรูปตัว L ของเขานะครับข้างหนึ่งเป็นสกรูสี่แฉกอีกข้างหนึ่งเป็นหกเหลี่ยมประแจหกเหลี่ยมนะเป็นรูปตัว L แบบนี้อันนี้เป็นสัญลักษณ์ตัว M นะครับคือเครื่องมือขันครับและแน่นอนครับตัวนี้ก็จะใช้งานร่วมกับตัว P นั่นเองครับทีนี้เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับตัว P จะมีด้วยกันสองเซตนะครับเซตนี้สี่ตัวเซตนี้อีกสี่ตัวนะครับเป็นตัว P ด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นเราจะใช้กับขาคนละข้างข้างละสี่ตัวนั่นเองครับพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับมอเตอร์จะวางอยู่กับพื้นด้านล่างแบบนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยข้างในของมันนั้นจะมีหัวน็อตเล็กๆสี่อันนะครับเอาตัวมอเตอร์เข้ามาด้านในนะครับเสร็จแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับวางขึ้นมาประกบนะครับโดยให้ตัวล้อสีดำนั้นชี้ขึ้นข้างบนนะครับ วางประกบขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็จะใช้น็อตตัว P นะครับทำการยึดเข้าไว้ด้วยกันครับแต่ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะต้องทำการร้อยรูนะเข้าไปซะก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆวางประกบลงไปพอเช็คว่าทุกรูขยับเข้าตรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่อยขันให้แน่นนะครับ ตอนนี้ขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจว่าขันทุกตัวแน่นสนิทดีไม่ต้องแน่นจนเกลียวขาดนะเราก็จะวางทิ้งเอาไว้ นิ่งๆแบบนี้นะครับระวังล้มด้วย ถัดมาครับข้างนี้ก็ทำเช่นเดียวกันครับคราวนี้สังเกตนะครับเราจะใช้ตัวรูที่มีขนาดใหญ่และมีช่องหกเหลี่ยมนะฮะหน้าตาแบบนี้อยู่ด้านในนะครับเพื่อให้แกนของมอเตอร์นั้นเข้ามาปั่นนั่นเองครับแกนกลางมันจะต้องเชื่อมเข้ามาทางรูนี้ครับเพราะฉะนั้นด้านนี้จะอยู่ด้านในเราก็จะวางลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเอาขาด้านที่ยาวนะครับลงมาวางด้านที่เหลือยาวๆจะยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนด้านที่เป็นด้านสั้นจะอยู่ห่างจากราวออกไป แล้วก็ใช้น็อตตัว P เหมือนเคยครับทำการยึด คราวนี้นะครับเราจะใช้เสาเชื่อมตรงกลางนะครับหรือตัว G นะครับซึ่งจะเห็นว่าเสานี้จะเป็นก้านยาวๆออกมาเลยตามขนาดของความยาวโต๊ะแล้วก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับทั้งหัวทั้งท้ายอันเนี้ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสองชิ้นขนาดความยาวเท่ากันเลยนะครับเราก็จะใช้ในการเอามาประกบนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้นะครับตัวน็อตที่เราจะใช้ในการยึดจะเป็นตัว N แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาขาเนี่ยกลับด้านระหว่างครับและเอาเจ้าตัวนี้ขึ้นไปเชื่อมตรงสี่หัวด้านข้างประกบทั้งซ้ายและขวาทั้งหมดสองอันเพื่อความแข็งแรงนั่นเองครับคราวนี้นะครับคุณผู้ชมจะต้องเอาน็อตตัว N นะครับแหย่เข้าไปในช่องนี้และมันโผล่ก้านออกมาแบบนี้นะครับสี่ตัวเสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับตรงนี้เขาจะมีรูสี่รูให้ประกบทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็เอาข้างนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับด้านในคราวนี้ก็จะเห็นว่าโครงสร้างก็อยู่ด้วยตัวมันเองได้แล้วนะครับคราวนี้เราก็ต้องเอาขาข้างนี้นะครับ ยกขึ้นมาครับเสร็จแล้วเราก็เอาเจ้าตัวแกนที่เป็นตัว G นะครับซึ่งเป็นแกนกลางเนี่ย เอาทำการประกบไว้แบบนี้แล้วก็ยึดน็อตอีกหนึ่งชุดและเดี๋ยวเราค่อยเอาตัว G ตัวที่สองประกบอีกข้างหนึ่งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับ เพียงแค่นี้เนี่ยก็เห็นว่าตัวขามันก็จะเชื่อมโยงกันเองได้แล้วนะแล้วก็ทำแบบนี้กับอีกด้านหนึ่งนั่นเองครับ คราวนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีตัวเหล็กฉากแบบนี้นะครับจะเห็นว่าด้านข้างของเหล็กฉากจะมีรูสี่รูรูด้านบนแคบรูด้านล่างกว้างเอารูสี่รูประกบด้านข้างของตัวโต๊ะนะครับไอ้ข้างไม่มีมอเตอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวเหล็กฉากอันที่สั้นข้างและยาวข้างเราจะเอาด้านยาวนะครับชี้ไปข้างหน้านะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการยึดน็อตมันจะพอดีตำแหน่งนี้เป๊ะครับหกคำเรียงกลางไม่ได้เลยเสร็จแล้วเราก็ทำการยึดเลยครับ ยึดน็อตเข้าไป ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าเราประกอบนะครับตัวรอง top ของขาโต๊ะด้านข้างนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ไว้สำหรับรับน้ำหนักส่วนที่เป็นตัว L นั่นเองครับทางด้านที่เป็นมอเตอร์เนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่ามันจะมีความกว้างทั้งสองด้านเท่ากันนั่นเองครับเราสามารถเอามาประกบนะครับแล้วก็ยึดน็อตเข้าไปได้เลยทันทีครับ ตอนนี้จะเห็นว่าบริเวณตรงที่รองไม้จะอยู่บริเวณนี้จะเห็นว่าปีกเขาจะยืดไปข้างนอกนะตัวฉากและตัวด้านข้างจะประกบน็อตเข้ามาแบบนี้นะครับในขณะเดียวกันด้านบนนี้จะเห็นว่ามีรูใส่น็อตซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอามันไปคว่ำหน้า ลงกับตัวหน้าไม้เพื่อทำการยึดหน้าไม้เป็นกระบวนการสุดท้ายก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยคราวนี้นะครับก็จะเห็นว่าพอเมื่อเราเอาขาตั้งหรือโครงขาตั้งที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาวางคว่ำลงไปบนหน้าไม้นะครับสิ่งที่เราต้องทำถัดมานะครับนั่นก็คือการยึดหน้าไม้ไว้กับตัวแกนรับรองน้ำหนักของตัวไม้นั่นเองครับซึ่งตัวหน้าไม้เนี่ยจะมีข้างยาวเนี่ยอยู่หมดน็อตสามตัวแล้วก็ข้างนี้จะมีน็อตอีกสองตัวและก็มีรูตรงกลางอีกสองตัวครับรวมทั้งหมดเจ็ดตัวคราวนี้นะครับเราก็จะเอาตัวตัวน็อตตัวนี้ซึ่งตอนนี้เราจะพบว่าน็อตของเราจะมีอยู่สองตัวนะครับตัวที่เป็นตัว Q นะครับจะเป็นแกนยาวๆแบบนี้เลยนะครับจะใช้กับกรณีตรงกลางโต๊ะเท่านั้นนะครับก็จะแหย่ลงไปแบบนี้แล้วก็ลองขัน ให้มันพอดี อ่าตอนนี้เราก็ขันตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ คร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาย้ำอีกทีนึง เสร็จแล้วเอาตัว N นะครับ ข้างยาวจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับขันเข้าไปเลยครับอย่างที่บอกนะครับมันจะรองรับพอดีรูเป๊ะๆเลยครับแล้วก็ทำการขันทั้งสามตัวเลยครับ อ่าคราวนี้นะครับด้านนี้ก็จะใส่น็อตอีกสองตัวนะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการประกอบการติดตั้ง ตอนนี้นะครับเราก็ทำการยึดติดโครงสร้างของขาเข้ามากับตัวหน้าโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพบว่ามันลงตัวเป๊ะๆเลยนะครับคราวนี้มาเริ่มจากการเซตตัวระบบมอเตอร์ก่อนเลยนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีแกนตัวนี้มาให้เรานะครับแล้วก็มีเข็มยาวๆนะครับซึ่งเราก็จะพบว่าข้างหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถใส่ได้ส่วนอีกข้างหนึ่งจะเป็นเกลียวนะครับพอหมุนออกมาเนี่ยแท่งเหล็กตัวนี้ก็จะยืดหดได้ ตรงนี้ก็จะเสียบเข้าไปกับรูหกเหลี่ยมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราจะทำการเสียบตรงนี้เข้าไปก่อนเลยนะครับ หมุนเข้าไปทีละนิดแกนมันจะเข้าไปได้พอดีครับดันเข้าไปนิดหนึ่งนะครับให้มันสุดเสร็จแล้วก็จะคลายเกลียวตรงนี้นะครับออกไปแบบนี้ เพื่อนๆก็ค่อยดึงเหล็กนะครับยืดออกไปแล้วก็สวมเข้าไปให้ตรงรูนั่นเองครับ ตอนนี้ดันข้างนี้ก็สุดแล้ว ข้างนี้ก็สุดแล้ว คราวนี้เอาตัวนี้เชื่อมกันตรงกลางครับแล้วหมุนล็อกกันให้แน่นตรงนี้ต้องให้มันตึงนะครับถ้ามันไม่ตึงเนี่ยมันอาจจะหย่อนหรือว่าอาจจะเกิดการเคลื่อนได้เพียงเท่านี้แกนมอเตอร์ก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับคราวนี้นะครับก็จะเหลือตรงนี้นะครับตรงด้านหลังโต๊ะอีกสองรูนะครับตรงนี้จะเป็นที่ใส่ตัวปลั๊กสามตาครับและตรงนี้เล็กๆจะเป็นที่แขวนหูฟังนั่นเองครับส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องกดรีโมทหรือเครื่อง control นะครับซึ่งเขาจะมีรูเล็กๆตรงนี้นะครับสองรู สามารถยึดน็อตเข้ามาตรงนี้กับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้ได้นั่นเองครับและตัวนี้นะครับจะเป็นตัวไว้สำหรับแขวนหูฟังนะครับเราก็จะเอาตัวนี้มาแปะที่บริเวณมุมด้านแคบนะครับสังเกตนะครับตัวแขวนมันต้องห้อยออกลงไปแบบนี้นะครับคว่ำลงมาและยึดตรงนี้ได้เลยครับ ถัดมานะครับรางตัวนี้จะเป็นที่ใส่ปลั๊กสามตานะครับเดี๋ยวเวลาพอเราคว่ำโต๊ะลงเนี่ยก็จะเอาปลั๊กสามตามาเสียบตัวนี้ได้แล้วเอาสายไฟห้อยจากตรงนี้ได้คราวนี้นะครับเราก็จะต้องการเชื่อมต่อนะครับโดยการแขวนลงแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับจะเห็นว่าในฝั่งของมอเตอร์เนี่ยเขาจะมีแผงสวิตช์ปุ่มกดขนาดใหญ่นะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับอยู่บริเวณนี้แล้วก็จะมีรูน็อตอยู่ข้างบนในชุดกล่องของตัวน็อตเขาเนี่ยจะเหลือน็อตตัวเล็กอีกสองตัวนะครับก็จะเป็นไขควงแฉกแบบนี้นะครับเราก็จะเอาเขาเข้ามา แล้วก็ห้อยลงแบบนี้นะครับแล้วก็ยึดน็อตนะครับระวังติดผิดด้านนะครับ ตอนนี้นะครับเราทำการยึดน็อตนะครับกับเจ้าตัวแผงวงจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกตนะครับจะมีช่องขาวๆอยู่อันหนึ่งที่ว่างไว้และนี่ก็คือตัวอะแดปเตอร์นะครับซึ่งเขาจะมีข้างหนึ่งเอาไว้เสียบเป็นขากลมๆสองขาแบบนี้นะครับในขณะเดียวกันนะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นเดือยขาวๆขึ้นมานะครับเป็นตัวล็อกเราจะไปเสียบที่ตัวตัวสวิตช์กดนะครับซึ่งจะมีช่องหนึ่งที่ยังว่างไว้อยู่ดันเข้าไปเลยครับนี่มีตัวล็อก เวลาจะเอาออกต้องกดตัวล็อกก่อนนะครับถึงจะเอาออกได้เพียงเท่านี้มอเตอร์จ่ายไฟตัวนี้ก็พร้อมจะใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าแล้วเดี๋ยวเราคว่ำโต๊ะกลับมาในตำแหน่งพร้อมใช้งานแล้วลองเสียบปลั๊กไฟใช้งานดูว่าตัวนี้ work แค่ไหนครับ และตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าโต๊ะของทาง Fenix นะครับก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่มากๆนะถ้าเทียบกับตัวผมนะแล้วแถมตรงนี้จะเป็นลักษณะของโต๊ะรูปตัว L นะครับในขณะเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เห็นว่ามีที่แขวนหูฟังยื่นออกมาซึ่งหลบมุมอยู่ด้านนี้หรือถ้าเกิดบางคนที่เก็บสายไฟสายข้อมูลต่างๆสาย ยู เอส บี ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นอกจากนั้นยังมีหน้าจอขนาดใหญ่นะครับซึ่งตัวหน้าจอตัวนี้จะมี แอล อี ดี นะครับเป็นแสดงตัวเลขบอกถึงระยะความสูงของโต๊ะเป็นเซนติเมตรนั่นเองครับตัวนี้จะเห็นมีลูกศรนะครับขึ้นและลูกศรลงนะครับถ้าเรากดตรงนี้โต๊ะมันจะมีความสูงเพิ่มขึ้นถ้าเรากดลงโต๊ะตัวนี้ก็มีความสูงต่ำลงเรื่อยๆครับ แถมมันยังสามารถกดขยับขึ้นลงได้ทีละหนึ่งเซนติเมตรนะครับโดยการกดแล้วปล่อย มันก็จะขึ้นมาหนึ่งเซน แล้วก็ยังมีการ save ค่า preset เอาไว้ถึงสามระดับส่วนตัว S ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับการเซตค่าหรือจำค่า setting ตามสรีระของแต่ละคนเช่นบางคนตัวสูงมากสูงน้อยก็แล้วแต่แต่ตรงเนี้ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยเขาจะมีสำเร็จรูปเอาไว้แล้วยกตัวอย่างเช่นหมายเลขหนึ่ง ถ้าเอาแบบค่า original ของเขาเขาจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรแต่ถ้าเกิดเรากดหมายเลขสอง แล้วมันก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้าเซนติเมตรครับแล้วหมายเลขสามครับ ก็จะสูงขึ้นไปอีกครับ จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เหมาะกับการยืนทำงานนะครับ จะเห็นว่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรซึ่งเป็นระยะที่สูงที่สุดของโต๊ะตัวนี้ละ โต๊ะตัวนี้จะต่ำสุดได้ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรและสูงที่สุด หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร คราวนี้นะครับเราจะมาลองดูวิธีของการจดจำตั้งค่า preset หนึ่ง สอง และสามนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะปรับระดับนะครับไปสักประมาณสัก หนึ่งร้อยสามเซนติเมตรแล้วกัน พอวางเสร็จเรียบร้อยตั้งความสูงเรียบร้อย ให้กดปุ่ม S ค้างไว้ครับ จนหน้าจอนั้นขึ้นตัว S ลบตอนนี้ขึ้น S ลบแล้วให้เรากด หนึ่ง สอง หรือ สาม ตามที่เราต้องการได้เลยครับ อย่างเช่นกรณีนี้ผมตั้ง หนึ่ง แปลว่าตอนนี้ถ้าเกิดผมกดเลข หนึ่ง มันจะกลับมาที่ หนึ่งร้อยสาม ครับ ตอนนี้ผมลองกดไปที่ สอง แล้วกัน มันจะลงไปที่ เก้าสิบห้า เซนตามที่มันเคยตั้งไว้แล้วกดเลข หนึ่ง ครับ ก็จะพบว่ามันจะเด้งขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสาม ตามที่เราตั้งค่าไว้นั่นเอง ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดเราต้องการทำการล็อกค่านะครับ เช่น กลัวว่าเดี๋ยวเด็กจะไปกดเล่น แล้วเดี๋ยวของมันยกขึ้นสายฟงสายไฟมันตึงเดี๋ยวของจะหล่นลงมาเนี่ยเราสามารถที่จะทำการกดนะครับ ปุ่มเพิ่มแล้วก็ปุ่มลงนะครับ ค้างเอาไว้ ห้า วินะครับ เดี๋ยวลองกดกันดูนะครับ กดค้างไว้ ห้า วิครับ อ่า ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แอล โอ ซี เห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์แปลว่าล็อก แปลว่าถ้าเกิดผมไปกดไม่ไปแล้วนะฮะ เพราะว่ามันล็อกเอาไว้นั่นเองครับ วิธีการปลดล็อกก็แสนง่ายได้นะครับ โดยการกดปุ่มขึ้นและลงค้างไว้ ห้า วิเช่นเดียวกัน ตอนนี้ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติเห็นไหมฮะ ขึ้นลงได้ตามปกติ และตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการประกอบแล้วก็สาธิตนะครับ เจ้าตัวเก้าอี้ของทางแบรนด์ที่มีชื่อว่า Fenix เป็นเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเห็นได้ว่าขนาดมันมีขนาดกว้างใหญ่ แล้วก็ทำให้พื้นที่การทำงานเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายมากๆนะครับ ที่สำคัญที่สุดในการประกอบในการใช้งานก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี มอเตอร์แม้ว่าจะมีเสียงดังกว่ารุ่นทั่วไปแต่อย่าลืมนะครับ โต๊ะมันหนักแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์จึงมีกำลังส่งค่อนข้างแรงนั่นเองครับ ก็เลยอาจจะทำให้มีเสียงดังขึ้นมาเล็กน้อยแต่ประมาณ หกสิบ เดซิเบลคราวนี้มาพูดถึงขนาดของตัวหน้าไม้นะครับ จะมีความกว้างจากด้านซ้ายไปด้านขวาเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะมีความลึกของหน้าโต๊ะจากตัวนี้นะครับ ลึกไปถึงขอบด้านใน หกสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะมีตรงส่วนที่เป็นตัว L ตัวนี้ยื่นยาวออกมา หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ ตัวนี้มีความหนา หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร เพราะฉะนั้นการเรื่องของการป้องกันความชื้นของอะไรต่างๆ อันนี้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ตามปกติครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เจ้าตัวนี้รองรับน้ำหนักได้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ดูรวมๆแล้วโต๊ะเก้าอี้ไฟฟ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโต๊ะที่รองรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวตั้งได้อย่าง smooth เพราะฉะนั้นแบรนด์ Fenix เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ขาย accessory ทางด้านอุปกรณ์ IT และก็คอมพิวเตอร์ที่น่าสนใจครับ ใครที่ทำงานสายออฟฟิศก็ต้องใช้โต๊ะแบบนี้แหละครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำการปรับระดับทำให้เราได้ลุกได้นั่งได้กายบริหารร่างกาย อย่านั่งทำงานนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นออฟฟิศซินโดรมสำหรับวันนี้ผมริชาร์ดซีแล้วก็แบรนด์ Fenix ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ สุดๆไปเลย ยอดเยี่ยม HYPER PIXEL